เที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว Happy New Year
วันสุดท้ายของสิ้นปี หกสี่ เวลาตีหนึ่ง เราเริ่มเก็บของและออกเดินทางไปยังอีต่องปิล็อกอีกครั้ง เพื่อที่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นให้ทันในตอนเช้า ครั้งนี้ก็ยังคงตื่นเต้นเหมือนทุกครั้ง เมื่อได้รู้ว่าตัวเองจะได้เอาร่างกายไปอยู่กับธรรมชาติอีกรอบ แสงของเช้าวันใหม่กำลังเริ่มขึ้นณจุดชมวิวก่อนถึงหมู่บ้านอีต่อง เป็นแสงแรกของสิ้นปีที่ดูมีเสน่ห์และน่าหลงใหลมาก เพราะตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นสักเท่าไหร่ แต่พอได้มาสัมผัสอีกครั้ง มันกลับทำให้ผมลืมความทุกข์และความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งปีไปได้ในทันทีเลยแหละ
กราบสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของปีนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่อีต่องปิล็อกกันแต่ผมไม่ได้มาพักที่นี่นะครับก็แวะขึ้นมาดูบรรยากาศที่นี่ก่อนว่า รอบเนี้ยรอบเนี้ยเป็นรอบที่สองของผม ผมไม่รู้ว่ารอบเนี้ยมันจะสวยเท่ารอบแรกไหมแต่ตอนเนี้ย อากาศเย็นมากก็วันสุดท้ายของปีอะไรไม่ดีเอาแม่งทิ้งไปและเริ่มหน้าปีใหม่เดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศที่เนินช้างศึกกันไป
ผู้คนวันนี้เยอะเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของปี แต่เหนือสิ่งอื่นใด บรรยากาศและความรู้สึกของผม กลับรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เคยได้มา มันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหาอะไรรองท้องกันก่อน ก่อนขึ้นไปชมวิวที่เนินช้างศึกกันต่อเนินช้างศึกหรือยอดดอยปิล็อก เป็นภูเขาสูงที่อยู่เหนือจากระดับน้ำทะเลราว หนึ่งพันห้าสิบสาม เมตร ตั้งอยู่ในตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี คงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนคุ้นหูกันอยู่แล้ว และก็ยังคงเป็นที่ที่ผมอยากมาอีกเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสในครั้งต่อๆไป หลังจากที่เราได้ไปสูดดมธรรมชาติกันอย่างเต็มที่แล้ว ผมก็กลับมาขึ้นรถกระบะเช่าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเดินทางไปยังน้ำตกจ๊อกกระดิ่น ที่นี่เป็นน้ำตกที่อยู่กลางหุบเขา ท่ามกลางป่าของธรรมชาติ มีน้ำให้เล่นตลอดทั้งปี และที่สำคัญมีเพียงชั้นเดียวเท่านั้น สายน้ำมันสวยงามที่ไหลผ่านหน้าผา สามสิบ เมตร ลงสู่แอ่งน้ำสีเขียวมรกตขนาดใหญ่ด้านล่าง ทำให้ผมไม่อยากลุกไปไหนเลยล่ะครับ การกลับมาที่อีต่องครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการกลับมาที่มีความสุขมาก อาจจะเพราะด้วยความรู้สึก สถานที่ บรรยากาศ ที่เคยได้สัมผัสมาครั้งที่แล้ว มันมีความสุขมาก ครั้งนี้ก็เช่นกัน มันทำให้ผมลืมความเจ็บปวดทั้งหมดลงได้ภายในเวลาอันสั้น แล้วก็ต้องขอบคุณโลกใบนี้ ที่มีธรรมชาติไว้ให้มนุษย์อย่างเรา ได้เข้าไปพักผ่อน และเติมพลังชีวิต ก่อนกลับไปทำงานในวันต่อๆไปหลังจากที่เดินทำกิจกรรมที่อีต่องกันครบแล้ว เราก็กำลังเดินทางไปยังที่พัก ซึ่งต้องย้อนกลับไปตรงทางขึ้นอีต่องอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ ชื่อว่าบ้านสวนริมธารครับ วันนี้เราจะมาปักหลักเขาดาวกันที่นี่ คงจะเป็นที่ที่เหมาะที่สุดแล้ว สำหรับเวลานี้ วันนี้ร่างกายเหนื่อยล้ามาทั้งวัน ก็ได้เวลานั่งเม้าท์มอยทานอาหารกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้ทำกันบ่อยนัก บางคนต้องทำงาน ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ นานๆทีถึงจะได้เจอกัน แต่ในขณะเดียวกัน ก็คงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด ในการไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเช่นกัน
เอาละฮะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับผม นี่ครับทุกคน เราจะมาเขาดาวพร้อมกันนะครับผม เขาดาวคนเดียวนะครับผมเฮ้ยทุกคนดู เอ้ยเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว Happy New Year Happy New Year ครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม
สุดท้ายนี้ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ ไว้พบกันใหม่ในปีหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Happy New Year ครับผม
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับจะว่ายังไงครับ ไม่ได้ Happy New Year ครับ
ไม่ได้เลย
Happy New Year ครับพี่
สวัสดีใหม่ครับ
Happy New Year แซมโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันวันปีใหม่นะครับ
ไว้เจอกันวันปีใหม่ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย